สังเวชนียสถานภายหลังพุทธปรินิพานข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแต่ก่อนนี้พิกุทั้งหลายที่จำพรรษาในทิศต,ต่างๆแล้วย่อมมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพวกข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีโอกาสเห็นพิกุทั้งหลายผู้น่าเจริญใจเหล่านั้นได้มีโอกาสเข้าพบปะะพิกุทั้งหลายผู้น่าเจริญใจเหล่านั้น ครันพระผู้มีพระภาคเจ้าล่วงลับไปแล้วพวกข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมหมดโอกาสที่จะได้เห็นหรือได้เข้าพบปะพิกุทั้งหลายผู้น่าเจริญใจเหล่านั้นอีกต่อไปอานนท์สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธามีอยู่สี่ตำบลสี่ตำบลอะไรเล่า 1. สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวช แก,รกร่กุลบุตรผู้มีศรัทธาว่าตถาคตประสูติแล้วณที่นี้ 2. สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก,รกร่กุลบุตรผู้มีศรัทธาว่าตถาคตได้ตัดสรูอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วณที่นี้ 3. สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธาว่าตถาคต ได้ประกาศอนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปแล้วณที่นี้ 4. สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธาว่าตถาคตปรินิพานด้วยอนุปาทิเสสนิพานธาตุแล้วณที่นี้อานนท์ 4. สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธามีสี่ตำบลเหล่านี้แล อาน o ภพิขุทั้งหลายหรือพิคูณีทั้งหลายหรืออุบาสกทั้งหลายหรืออุบาสิกาทั้งหลายผู้มีศรัทธาจักพากันมาสู่สถานที่สี่ตำบลเหล่านี้โดยหมายใจว่าตถาคตได้ประสูติแล้วณที่นี้บ้างตถาคตได้ตัดสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วณที่นี้บ้างตถาคตได้ประกาศอนุตตรธรรมจัก ให้เป็นไปแล้วณนะที่นี้บ้างตถาคตได้ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุณนะที่นี้บ้างดังนี้อานนท์ชนเหล่าใดเที่ยวไปตามเจดียสถานจากมีจิตเลื่อมใสทำกาละแล้วชนเหล่านั้นจะเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายดังนี้